ครับ สวัสดีครับ FC สุขุสุคนครับ มื้อนี้ มีโอกาสนะครับได้มา สิมา สรุป นะครับ ว่ารถเกี่ยวเข้าปีที่5นี่ ในระหว่างที่เขาเกี่ยวอยู่นี่มัน เสียหม่องใดแน่ครับ แล้วก็ก่อนลง ได้เฮ็ดอิหยังไว้ก่อนนะครับ ก่อนอื่น ผมสิพามาเบิ่งว่า ก่อนลงนานะครับ ในปีที่5ที่รถผมเนี่ยรถคันเนี่ยนะครับ เขาได้เฮ็ดหยังแน่ครับ สิ่งแรกครับ ก่อนลงนาครับนี่ เขาต้องเปลี่ยนลูกปืนคอครับ นะครับรถปีที่5แล้ว ลูกปืนคอนี่ผมเปลี่ยนใหม่ครับ ลูกปืนคอนี่ครับทางในนี่ แล้วก็เปลี่ยนสเตอร์ตัวนี้ นะปีโซ่ใหม่เบิดเลยครับ ล้างโซ่ใหม่ครับทางในนี่ นะครับ นี่ครับ ยกสุดครับเหล็กอยู่นี่ก็เปลี่ยนนะครับนี่ แล้วก็ล้าวใบมีด หัวจรวดนี่เปลี่ยนใหม่เบิดนะครับ ทางในนี่ครับ
ไข่มีสักฟอง
เปลี่ยนนะครับ นี่ครับคือเฮ็ด นะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทางพุ่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง เปลี่ยนน้ำมันตัวเดินครับ ปีที่5แล้วก็ ด้านในนี่บ่ได้เฮ็ดครับเพราะว่าเฮ็ดเบิดแล้ว นะแล้วก็มีล้อนะครับล้อนี่รูเลอร์นี่ครับรูเลอร์นี่ผมเปลี่ยนใหม่ที่แรกนะครับ4ตัวนะครับฟังพุ่น เปลี่ยนฟังพุ่น4ตัวครับ แล้วก็ ในระหว่างเกี่ยวเปลี่ยนอีก3ครับ แล้วก็สเตอร์ใหม่พร้อมครับเนี่ยสเตอร์ก็เปลี่ยนใหม่ครับ ดู เปลี่ยนสายพานตัวเดินเปลี่ยนสายพานตู้นะครับ ก่อนลงน้ำนี่ครับเนี่ย ฮะ สายพานตัวเดินสายพานตู้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนนะครับนี่เปลี่ยน สเตอร์ตัวนี้ได้ก็ได้เปลี่ยนครับสเตอร์ว่าเปลี่ยนสองข้างนะครับ นะ ฮะ ทางนี้ ข้างในนี่ว่าได้เห็นอย่างครับ ต้น5 ปี นี่ครับ ก่อนลงนาก็ เปลี่ยนหลายอย่างครับเบิดหลายอยู่ ครับ บาทนี้ หลังจากในระหว่างเกี่ยวครับ เป็นอย่างแน่วะติ อันแรกครับเป็นครับเนี่ยสเตอร์ครับนี่สเตอร์นี่ครับสเตอร์นี่ ถ้ามันแหลมนะเปลี่ยนเลยนะครับ บ่ต้องเอาไว้ครับถ้ามันแหลมนี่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 ครับเนี่ย ถ้ามันแหลมเนี่ยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนตัวนี้ครับตัวไหนของครับนั่น แล้วก็เปลี่ยนโซ่ตัวนั้นสองเที่ยครับในระหว่างเกี่ยว ปีนี้ สองเที่ยครับโซ่ตัวไหนนะโซ่น้อยนะครับ โซ่น้อยสองเที่ย โซ่ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนครับ แล้วก็ลูกปืนตัวนี้รุดครับนี่นี่ ปักบ้านนี่ครับนี่ รุดนะครับ ปิ้นกระเสียครับ ในระหว่างเกี่ยวปีนี้ ลูกปืนตัวนี้อันเล็กตัวนี้รุดเสียครับนี่นี่นี่ นี่ครับนี่เล็กท่านชักนี่ครับ รุดเสียคือกัน นะครับ แล้วก็นิ้วตัวนี้ครับ นิ้วตัวนี้ขาด นี่ครับซื้อไว้รถเด้อรถ4 ปี 5 ปีนะครับ มันสิหักครับเนี่ย หักซื้อมาไว้เพียจาก5-6 ตัวด้วยครับ หักดูครับนี่ตัวนี้ มันเก่าแล้วมันก็เลยหักครับ แล้วก็ได้ โซเฟอร์เพิ่นเสริมใบเกี่ยวขึ้นอีกครับ ในระหว่างเกี่ยวครับ แล้วก็สายพานหัวละหาซีครับ เปิดประมาณ5 เส้น6 เส้น นะครับ นอกนั้นก็ มีน็อตเลี้ยวน็อตเลี้ยวก็เตรียมไว้นะครับเด้อ จาก4 ตัวนะครับ แล้วก็กวางครับ กวางตัวไหน กวางตัวไหนครับ ถ้าบ่เปลี่ยนมันสิฮ้อนครับมันฮ้อนมันห้อง บ่ายๆมามันห้องครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ตู้หุ้น ขานตีเข่าครับขาด2 เที่ยครับ เสื่อมแต้ม ฮะ
ไปเดินที่ไหน
นี่ครับ
ไปไหน
ก็ภาพรวมกับประมาณนี้ครับ
ตรงไหนตรงนี้
เบิดปีครับ แล้วก็ปีสิมานี่ก็สิได้ ปรับปรุงอีกหลายอย่างอยู่ครับ ค่ะเดี๋ยว ก็ค่อยสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกต่อไปนะครับ กา สายพานซุนี้เปลี่ยนใหม่ครับนี่เปลี่ยนครับ อะไรซื้อมาไว้เลยครับ อะไรซื้อ นะครับสายพานตัวเดินตัวย่างนะครับสรุปแล้ว กะ บ่มีอย่างไรครับเกี่ยวมากะ ส่วนมากก็เป็นอะไรก็แก๊กๆครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับเด้อน้ำมันเครื่องปีนี้ได้เติม3 ลิตรครับ ถ้าได้วัง200ไร่ ให้ซื้อน้ำเช็คน้ำมันเครื่องกับหม้อน้ำหม้อน้ำก็ได้เติมนะครับปีนี้ นะครับต้องเบิ่งดีๆครับปี3ปี4มานี่ นะครับรถเกี่ยว มันทำงานหลายครับ เบิดมือเบิดเว้นครับ เขาต้องบำรุง นี่ละตัวสำคัญนี่ครับเนี่ย นะครับ เปลี่ยนทุกปี ถ้าบ่เปลี่ยนนี่เสียเวลาครับถ้าไปแตก อันนี้ก็แตกแล้วเด้ครับนี่ฟังเสียงดังควักๆแล้วครับ มันที่แตกของมันเลยครับเพราะว่ามัน รถมันอายุหลาย ฝุ่นอหย่างมันเข้าไปแล้วลูกปืนมันครับมันสึกมันหยังนะมันกิ้ว นะครับ เขาต้องเปลี่ยนครับ อันนี้ก็คือภาพรวมครับ ให้ FC หรือผู้ที่ ศึกษานะครับรถปีที่ 5รถปีที่5นะครับเตรียมตัวไว้นะครับซ่อมหลายครับ ค่าซ่อมตกอยู่ประมาณเกือบ 60,000 ครับ 6-7 หมื่นครับค่าอะไรค่านั่นค่านี่ครับ อันนี้ก็ ฝากนะครับผู้ใดที่ เพื่อนนั่น เรียนรถเกี่ยวครับ ปีหน้าก็สิมีนี่ครับปีหน้าก็สิ เปลี่ยนใหม่เบิดเลยครับนี่ตอนนี้ เปลี่ยนออกอัดสามลูกแล้วครับดีนะครับผมไปอัดแล้วใช้ได้ครับอันนั้นก็สิได้เปลี่ยนครับล้อน้ำครับตัวนั้นเพราะว่ามันกิ้วหลาย นะครับ ตัวนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดนะครับ นี่ก็สิได้ไปเฮ็ดนะครับ เช็คเบื้องดีๆ ส่วนทางในนั่นพวกน้ำมันเกียร์ตัวเดินน้ำมันเครื่องน้ำมันอย่างนั้นต้องเปลี่ยนครับถ้าบ่เปลี่ยนนี่มันที่แตก นะครับ เพราะว่าน้ำมันมันบุกมันบ่ฮอดแล้วมันสิแตกครับ สภาพเครื่องก็โอเคครับทางใน นะครับ ก็ ปีที่ 4นี่ได้เติม2 ลิตร ปีที่5นี่ได้เติม3นะครับมันกินน้ำมันเครื่องครับ มันเก่ามานี่กินครับผู้ใดเผลอบ่ได้ครับ ถ้าเผลอนี่นอกเลยครับรถนะครับ นี่ก็จะได้เฮ็ดนะครับตะแกรงทั้งในกับสอด นะครับ นี่ครับ รถคันนี้ อยู่ชั่วโมงอยู่ที่ พันกว่านะครับ 1,500 1,600นี่นะครับผม ว่าได้ก็กุญแจมาครับเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้ง อีกเที่ยนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกเที่ยว่าประมาณเท่าไหร่ครับ เมื่อปีนี้ก็ได้อยู่500กว่าไร่อยู่ครับ500กว่าไร่เฮ็ดงานเกือบ30 มื้อครับเข้าหลายครับปีนี้ เขามันงามครับ ก็ ปีหน้าอยู่ดีมีแห้งจังใดก็ขอว่าอีกเที่ยนะครับ อันนี้ก็ฝาก ผู้ใดสิเรียนรถเกี่ยวก็ให้ศึกษาดีๆเด้อครับเด้อ เงินหลายๆเงินทุนหลายๆ ครับ ถ้าเงินทุนบ่หลายมันก็ เฮ็ดได้อยู่หรอกครับแต่ว่า ให้ศึกษาดีๆเตรียมการให้ดีอย่าให้มันห่าง ค่างานนาครับ ซ่อมถามปรึกษาช่างครับกับคนที่เขาฮู้ครับ เขาสิซอยเขาได้หลายครับสร้างซุ้ม ช่างอยู่ศูนย์คูโบต้านะครับช่างเก่าๆช่างเก่าๆแน่หน่อยอะปรึกษาเขาครับเขาสิแนะนำให้เรา บางเทื่อก็ มีแต่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลายก็ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันก็ได้งานครับถ้าบ่เปลี่ยนก็บ่ได้งานครับตัวนี้รวมครับนี่ลูกปืนมันแตกนะครับ ปืนตัวนี้แตกครับ พันสักยามมันสตาร์ทมันกึกกึกกึกครับ นี่ก็สิได้เช็คอีกเที่ยครับมันหลวม ครับ รถคันนี้เดิมๆนะครับเด้อทุกอย่างเดิมเบิดอะไร อะไรของแท้ ของคูโบต้าครับ บ่ซื้อของทางนอกมาใส่ครับ ยังสภาพนะครับทุกอย่างเดิมๆอยู่ครับมี บางหม่องที่ได้ปะได้หยังครับ แล้วก็ ตัวที่ได้แก้ปัญหาปีสิมาครับก็คือตัวอยู่สกูซองครับ ตัวส่งเข้าเสียนี่ตัวนี้ครับนี่ ครับนี่ ครับมันเข่ามันออกทั้งไตครับ แต่ว่าผมก็ศึกษามาแล้วล่ะมันเป็นปอง มันสอดแล้วก็อาจจะเป็นน้ำสกูดึงเข้าพร้อมนะครับ จะต้องได้แก้ไขอีกเที่ย นอกนั้นก็บ่มีปัญหาครับ สภาพทุกอย่างก็โอเคครับ แล้วก็สิได้เปลี่ยนราวตู้นวด เบิดสู่ราวครับเพราะว่ามันกินหมดแล้วแล้วก็ตะแกรง2ตัว ตะแกรงทางในนี่2ตัว นะครับมันจะเป็นตะแกรงข้างในอยู่ นะครับ สายพานตัวนี้ก็จะได้เปลี่ยนครับสายพานใหญ่นี่ นี่ครับนี่ตัวนี้ นี่ครับสายพานตัวนี้ได้เปลี่ยน มันเบิดสภาพครับมันแตกครับ มันแตก นะครับ เอา ฝากไปเพียงเท่านี้นะครับ ผู้ใดที่เล่นเพื่อมีประโยชน์กับ เฒ่าแก่รถเกี่ยวทั้งหลายนะครับ ให้ฟังไว้เด้อครับเด้อ ครับว่ามีประโยชน์นะครับ มีอันใดแน่ก็
ไม่ใช่ธรรมดา
ผู้ใดมีอันใดดีๆก็แชร์ลงมาครับเราจะได้ เตรียมตัวนะครับ ให้ ชาวบ้านเพิ่นได้ พึ่งพาอาศัยนะครับ เรามีรถอยู่ในหมู่บ้านก็ ซอย ในระดับหนึ่งก็คือเราสามารถควบคุมราคาได้นะครับ ถ้าทางอื่นเพิ่นมาเพิ่นก็เมาแพงอยู่ นะครับ แต่ว่าเราก็อยากได้อยู่แต่ว่าเราก็อยู่นำหมู่บ้านเนาะ หากินนำไทบ้านนะครับ อันนี้ก็ฝากนะครับ ครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ